ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีในการขอ e-tax หรือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเจ้าตัวแอป 7-Eleven ทีนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับของต้นปี 2566 เนี่ยซึ่งเป็นมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้คนเนี่ยออกมาใช้จ่ายโดยนะครับต้นปีนี้นะเขากำหนดไว้ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเอาเจ้าตัวใบกำกับภาษีนะครับไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 40,000 บาทนะครับจากการซื้อของนะแต่ว่าการลดหย่อนภาษีเนี่ยก็เป็นไปตามขั้นบันไดของฐานภาษีของแต่ละบุคคลไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อ 40,000 จะได้ลดภาษีเนี่ย 40,000 นะครับซึ่งในรอบนี้นะครับเขาจะแบ่งสิทธิ์เป็น 2 ส่วนนะครับสิทธิ์แรกก็คือในส่วนของ 30,000 แรกเนี่ยเขาจะให้สิทธิ์ในส่วนของใบกำกับภาษีที่เป็นในรูปแบบของกระดาษนะครับหรือว่าจะเป็นในรูปแบบของไฟล์ PDF อะไรที่ถูกสแกนมาหรือว่าเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นส่วนของ 30,000 แรกนะครับแต่อีก 10,000 ให้หลังครับก็คือจะเป็นในส่วนของ e-tax นะฮะช็อปดีมีคืนรอบนี้นะครับคุณสามารถที่จะขอใบกำกับภาษีนะครับผ่านเจ้าตัวแอป 7 ได้ง่ายๆนะครับโดยนะครับผมเมื่อเราใช้จ่ายนะครับในร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะครับคุณสามารถที่จะขอใบกำกับภาษีที่หน้าร้านก็ได้นะหรือถ้าเกิดใครนะครับผมใช้จ่ายเนี่ยผ่านทางเจ้าตัวแอป 7-Eleven นะครับแล้วตอนที่ใช้จ่ายเนี่ยคุณได้กดเบอร์ all member อะไรเข้าไปนะครับข้อมูลเหล่านั้นนะครับก็จะไปปรากฏอยู่ในแอปด้วยนะครับแต่ว่ามันจะต้องมีขั้นตอนในการทำนิดนึงครับก็อันดับแรกนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนนะครับก็คือเปิดเจ้าตัวแอป 7-Eleven นะครับที่คุณทำการติดตั้งแล้วก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นครับไปที่เมนูใบเสร็จครับซึ่งเมื่อกดเข้าไปนะครับจะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาแสดงความยินยอมนะครับแต่พอดีว่าตอนที่อัดคลิปเนี่ยผมแคปหน้าจอตรงนั้นไม่ทันนะครับผมตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิปนี้นะฮะก็เลยไม่ได้อัดเอาไว้นะฮะแต่ว่าก็คุณเนี่ยก็ทำการยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขที่มันขึ้นมานะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครหาเจ้าตัวใบเสร็จตรงนี้ไม่เจอนะครับให้คุณเนี่ยกดไปที่รูปโปรไฟล์ของคุณครับที่ด้านขวานะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาครับจะเห็นในหัวข้อที่ชื่อว่าใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงนี้เนี่ยถ้ายังถูกปิดอยู่นะครับให้คุณเปิดนะฮะซึ่งทีนี้เมื่อเราทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราไปซื้อของที่ 7-Eleven เนี่ยตัวข้อมูลนะครับผมใบเสร็จที่เราได้รับจาก 7-Eleven เนี่ยมันก็จะเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับผมโดยใบกำกับโดยลักษณะใบเสร็จแบบนั้นนะครับก็จะมาปรากฏในแอปตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับก็คือให้คุณเนี่ยไปที่แอป 7-Eleven นะครับแล้วก็ไปที่ใบเสร็จครับมันจะเห็นข้อมูลการซื้อของคุณนะครับผมว่าคุณเนี่ยเข้าไปซื้อโดยนะครับผมเจ้าตัวใบเสร็จเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับผมว่าคุณสามารถที่จะดูย้อนหลังได้30วันนะครับแต่นะครับผมย้ำนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับใบกำกับภาษีนะครับคุณสามารถที่จะ ขอได้ภายในวันนั้นเท่านั้นก็ให้คลิกไปที่รายการซื้อของเราได้เลยครับเมื่อคลิกเข้าไปนะครับก็จะเห็นใบเสร็จเนี่ยที่คล้ายๆกับใบเสร็จที่เรารับมาจาก 7-Eleven นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับคุณจะต้องทำการขอใบกำกับภาษีฉบับเต็มก่อนคือเลื่อนไปที่ด้านล่างของใบเสร็จนะครับคุณจะเห็นคำว่าขอใบกำกับภาษีครับก็ให้คุณเนี่ยคลิกไปที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับข้อมูลเนี่ยก็คือตามบัตรประชาชนเลยนะครับเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับชื่อนามสกุลนะครับบ้านเลขที่ที่อยู่รวมไปถึงรหัสไปรษณีย์นะครับให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกรอกอีเมลนะครับเพื่อให้แอปเนี่ยส่งเจ้าตัวใบกำกับภาษีเนี่ยมาให้เราผ่านทางอีเมลด้วยนะครับตรงนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขอใบกำกับภาษีเรียบร้อยนะครับซึ่งเจ้าตัวใบกำกับภาษีที่ขอผ่านช่องทางนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของ e-tax ครับซึ่งเจ้าตัวใบกำกับนี้นะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลดผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราใส่อีเมลเนี่ยเขาก็จะส่งตัวไฟล์เนี่ยมาให้เราเนี่ยทางอีเมลด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เท่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็โอเคครับก็อย่าลืมนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ของเราผู้เสียภาษีนะครับผมตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีมาตรการลดหย่อนนะครับในเมื่อเราจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วนะครับเราก็มาใช้ช่องทางลดหย่อนนี้นะครับให้เกิดประโยชน์อีกทั้งนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยในตัวนะครับผมตรงนี้โอเคยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ